สวัสดีครับพวกเรา nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องฝังแค้นพยัคฆ์ระห่ำเป็นเรื่องราวของทนายหนุ่มคนหนึ่งเมื่อกฎหมายไม่สามารถช่วยครอบครัวของเขาได้ เขาจึงต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นนักฆ่าพร้อมกับออกตามล่าและปิดบัญชีแค้นกับพวกฆาตกร โดยสิ่งที่เขาทำเขาไม่สนกฎหมายและใครหน้าไหนทั้งนั้น เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับคำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยล้วนๆหากทุกคนไม่อยากโดนสปอยและอยากดูเอง รบกวนปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับแต่หากทุกคนพร้อมฟังการสปอยครั้งนี้แล้ว เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าแฟรงค์วาเรราหรือว่าพระเอกของเรา พระเอกได้นั่งอยู่ภายในร้านอาหารพร้อมกับฟังเสียงคนรอบข้างดูเหมือนว่าเขากำลังหาเสียงใครสักคน จนมีเสียงชายคนหนึ่งไอมาจากห้องครัวทำให้แฟรงค์นั้นจำเสียงได้พร้อมกับตรงเข้าไปภายในห้องครัวทันที พระเอกได้ทำการล็อกประตูพร้อมกับปิดห้องครัวอย่างมิดชิดและตรงเข้าไปกระทืบชายคนนี้ทันที การกระทำของพระเอกดูเหมือนว่าเขานั้นจะเป็นคนบ้าแต่เราลองย้อนกลับไปอดีตอีกสักนิดนึง ลองมาดูเหตุผลว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้ และหนังจะพาเราย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีก่อน พระเอกนั้นทำงานเป็นทนายความที่เก่งเอามากๆ และทุกคนก็ต่างเชื่อถือคำพูดของพระเอก เพราะคำพูดของพระเอกดูน่าเชื่อถือดูมีหลักการ แต่ในคำพูดนั้นก็มีไม่กี่คำที่พระเอกนั้นมองว่ามันสำคัญต่อเขาจริงๆ ซึ่งก็มีเพียงคำว่ารักมากนะ โดยสามคำนี้เขาจะบอกกับภรรยาและลูกของเขาอยู่เสมอ พระเอกนั้นเป็นคนที่รักครอบครัวเอามากๆ และในวันนี้ลูกสาวของพระเอกที่มีชื่อว่าโอลิเวียก็กำลังจะขึ้นแสดงความสามารถ เธอนั้นหวังให้พ่อของเธอมาดูโชว์ในคืนนี้ ซึ่งพระเอกก็รับปากเธอไปว่าจะไปให้ทันให้ได้ พระเอกจึงได้รีบเก็บของพร้อมกับลุกออกจากโต๊ะทันที แต่เพื่อนร่วมงานของพระเอกก็ได้มาทักพระเอกไว้ก่อน เพื่อให้พระเอกเซ็นเอกสารสำคัญเพราะมันต้องส่งภายในคืนนี้ และพระเอกออกไปจากตึกฝนก็ดันตกอีกทำให้คืนนี้พระเอกไม่สามารถไปดูโชว์ของโอลิเวียได้ทัน ส่วนโอลิเวียเธอนั้นเฝ้ามองที่นั่งข้างๆแม่ของเธอว่าพ่อของเธอนั้นมานั่งหรือยัง และเธอก็ไม่เห็นพ่อของเธอเลย เธอนั้นดูเศร้ามากแต่แม่ของเธอก็พยายามยิ้มเพื่อให้กำลังใจเธอ ในที่สุดโชว์ของโอลิเวียก็ได้เริ่มขึ้น และภรรยาของพระเอกก็ได้ถ่ายคลิปให้พระเอกดู ตัดกลับมาที่ฝั่งของพระเอก เมื่อพระเอกเห็นแล้วว่าไปดูโชว์ของลูกสาวไม่ทัน พระเอกก็จึงได้ไปซื้อตุ๊กตามาเพื่อขอโทษลูกสาว โดยเราก็จะได้เห็นภายในห้องของลูกสาวของพระเอกมีตุ๊กตาพร้อมกับคำขอโทษเต็มไปหมด และนี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่พระเอกนั้นผิดสัญญากับลูกสาว และเมื่อพระเอกเข้ามานั่งภายในห้อง ภรรยาของพระเอกก็ได้ส่งคลิปลูกสาวของเธอมาให้ พร้อมกับบอกด้วยความประชดว่านี่ไงล่ะ โชว์ของโอลิเวียที่คุณน่ะมาไม่ทันไง ทำให้พระเอกเปิดดูพร้อมกับรู้สึกผิดไปด้วย และในคืนนี้พระเอกพยายามติดต่อกับภรรยาของเขา แต่ภรรยาของเขาก็ไม่รับสายเลย เขานั้นเป็นห่วงภรรยากับลูกสาวของเขาเอามากๆ ไม่ว่าจะพยายามฝากข้อความเสียงยังไง เธอก็ไม่ตอบกลับเลยแม้แต่น้อย และอยู่ๆก็ได้มีรถตำรวจขับมาหน้าบ้านพระเอกพร้อมกับรับตัวพระเอกไป ตำรวจได้พาพระเอกมาที่ที่เกิดเหตุ ซึ่งจุดนี้มีผู้เคราะห์ร้ายอยู่สองคน นั่นก็คือโอลิเวียลูกสาวของพระเอกและภรรยาของเขา พระเอกเห็นและตกใจมากๆ เขาพยายามจะวิ่งเข้าไปในที่เกิดเหตุ แต่ตำรวจหลายนายก็ได้มาจับพระเอกเอาไว้ก่อน พระเอกพยายามดิ้นและจะเข้าไปหาภรรยาและลูกสาวของเขา แต่ตำรวจก็พยายามบอกกับพระเอกว่ามันไม่ทันแล้ว พวกเขาทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่งานศพของทั้งสองคน พ่อของภรรยาพระเอกได้พูดกับพระเอกว่า พวกตำรวจน่ะคงไม่สามารถจับฆาตกรมาได้แล้วแหละ หรือต่อให้จับมาได้ มันก็คงมีทนายความที่จะพูดให้พวกมันน่ะหลุดพ้นผิดได้อยู่ดีเหมือนกับแกยังไงล่ะ เขานั้นแค้นพระเอกมากที่พระเอกเอาตัวลูกสาวของเขามา และยังทำให้ลูกสาวของเขาตายพร้อมกับหลานของเขาอีก เขายังด่าพระเอกอีกว่าพระเอกน่ะมันก็มีดีเพียงแค่คำพูดแค่นั้นแหละ สุดท้ายเขาก็บอกกับพระเอกว่าไม่อยากฟังเสียงของพระเอกไม่อยากได้ยินถ้อยคำคำพูดของพระเอกอีก พระเอกก็ทำได้แต่พยักหน้าและเขาก็ได้เดินจากไป พระเอกได้กลับมาที่บ้านได้นึกถึงลูกสาวและภรรยาของเขาพร้อมกับร้องไห้อย่างหนัก ดูสิ่งของต่างๆที่เหลืออยู่ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ภาพวาดที่โอลิเวียเคยวาด พร้อมกับดื่มเหล้าและเดินหาอะไรไปเรื่อยๆ พระเอกได้ไปหยุดอยู่ที่หน้ากระจก พร้อมกับต่อยเข้าไปที่กระจกอย่างจังด้วยความแค้น จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอกมาที่สถานีตำรวจการสืบคดีลูกเมียของพระเอกดูเหมือนว่ามันจะไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ ต่อให้พระเอกนั้นมาที่สถานีตำรวจบ่อยแค่ไหนก็ตาม และสิ่งที่พบในที่เกิดเหตุก็มีเพียงแค่เส้นใยสีทอง ซึ่งพระเอกก็มั่นใจด้วยว่าภรรยาและลูกของพระเอกนั้นไม่ได้ใส่อะไรที่เป็นสีทองออกไปเลย แต่ทางนักสืบก็ยืนยันว่าแบบนั้นน่ะมันพบเห็นได้ทั่วไปใช้เป็นหลักฐานไม่ได้หรอก และอีกอย่างหนึ่งถิ่นนั้นน่ะถิ่นที่เกิดเหตุมันเป็นถิ่นของพวกมาเฟียรัสเซียพระเอกก็เลยสงสัยว่ามันก็อาจจะเป็นการปล้น และพวกมันก็ปล้นเกินกว่าเหตุจนทำให้ภรรยาและลูกของพระเอกนั้นเสียชีวิต พระเอกพยายามขอดูแฟ้มคดีกับนักสืบ แต่คุณนักสืบก็บอกว่านั่นมันเป็นความลับทางตำรวจไม่สามารถให้ดูได้ และคุณนักสืบก็มีการประชุมเกิดขึ้น เขาจึงต้องรีบเดินออกไปทันที และพระเอกเมื่อเห็นว่านั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้ว จึงได้เดินออกมาจากสถานีตำรวจ พระเอกได้เดินไปเพื่อที่จะขึ้นรถของเขา แต่เขาก็ได้ไปเห็นร้านเหล้าแห่งหนึ่งก่อน จึงได้ขอแวะสักหน่อย ในระหว่างที่พระเอกกำลังนั่งกินเหล้าอยู่ พระเอกก็ได้เห็นกลุ่มคนหลายคนเดินเข้าไปภายในมุมมืด เมื่อเขาเห็นดังนั้นจึงได้ลองเดินเข้าไปในนั้นด้วย ซึ่งในนั้นมันเป็นห้องสำหรับการต่อสู้และเดิมพัน ไม่ว่าใครก็สามารถขึ้นต่อสู้ที่เวทีนี้ได้ และคนดูก็จะเป็นคนเดิมพันเงินว่าใครจะชนะ พระเอกได้ยืนดูการต่อสู้ด้วยความมึนเมา และเขาก็คิดอะไรได้บางอย่าง เขานั้นโทษตัวเองว่าการที่ลูกเมียของเขาตายเป็นความผิดของเขา ซึ่งเขาสมควรโดน พระเอกจึงได้หันไปตะโกนใส่คนข้างๆ จนคนข้างๆนั้นอัดพระเอกสน่วม และตั้งแต่นั้นมาพระเอกก็ได้มาขอขึ้นสังเวียนนี้ พระเอกได้ขึ้นชกกับคนแล้วคนเล่า แต่ยังไงซะพระเอกก็โดนอัดน่วมอยู่ดี จนร่างกายและสภาพจิตใจของพระเอกนั้นเริ่มจะแย่ขึ้นไปทุกที ถึงขนาดว่าพระเอกไปที่ทำงานเพื่อนร่วมงานก็บอกให้พระเอกนั้นพัก ซึ่งพระเอกก็รู้ดีว่าคำพูดแบบนี้น่ะเขารู้สึกได้คนที่ทำงานคงไม่ต้องการเขาอีกแล้ว พ แต่พระเอกก็ยังไม่ยอมหยุดสิ่งที่เขาทำพระเอกนั้นก็ขึ้นชกไปเรื่อยๆจนมาถึงคู่ล่าสุดเขาก็ได้อัดพระเอกน่วมเหมือนเดิมแต่ชายคนนี้กลับยื่นมือเพื่อช่วยพระเอกนั้นลุกขึ้นและหลังจากจบศึกนี้ทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกันและชายคนนี้ก็มีชื่อว่าแฮงค์พระเอกได้เริ่มเล่าเรื่องราวลูกสาวและภรรยาของเขาให้กับแฮงค์ฟังซึ่งแฮงค์ก็พยายามบอกกับพระเอกว่าพระเอกจะโทษตัวเองไม่ได้นะเกี่ยวกับเรื่องนี้และที่สำคัญแฮงค์เขาก็ยังเป็นตำรวจภายในสถานีตำรวจที่ดูแลคดีของลูกและเมียของพระเอกด้วยพระเอกจึงได้สงสัยว่าและทำไมตำรวจอย่างแฮงค์น่ะเข้ามาต่อสู้ในที่ต่อสู้เถื่อนแบบนี้ส่วนเหตุผลของแฮงค์ก็คืออาชีพของแฮงค์น่ะมันมีศัตรูรอบด้านบางทีเขาก็อยากปลดปล่อยและระบายบ้างและแฮงค์จึงได้บอกข่าวร้ายกับพระเอกเรื่องของคดีลูกและเมียของพระเอกคดีมันได้ถูกย้ายไปอีกแผนกหนึ่งและคดีนี้จะไม่มีทางคืบหน้าไปอีกแล้วพวกตำรวจน่ะพยายามสืบหาเบาะแสต่างๆแต่ก็ไม่เจออะไรเลยทำให้พวกเขาตัดสินใจว่าต้องพับคดีนี้ไปพระเอกเมื่อได้ยินอย่างนั้นเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่คดีลูกและเมียของเขาจะไม่คืบหน้าและเขาจึงได้รีบเดินออกไปจากร้านนี้ทันทีในระหว่างทางกลับบ้านของพระเอกก็ได้มีเด็กสาวคนหนึ่งมาชวนพระเอกนั้นไปนอนด้วยซึ่งเธอมีอายุเพียงแค่สิบสามปีเท่านั้นพระเอกจึงพยายามพูดสั่งสอนเธอว่าเธอน่ะทำอย่างนี้มันไม่ดีแต่แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งลงมาจากรถพร้อมกับจะมาลากเด็กผู้หญิงไปพระเอกจึงพยายามห้ามชายคนนั้นพร้อมกับบอกว่าเธอน่ะมีพ่อมีแม่นะอย่าทำอย่างนี้เลยชายคนนี้จึงได้ควักมีดออกมาเพื่อที่จะแทงพระเอกแต่พระเอกก็สามารถต่อสู้กับมันได้และล้มมันได้ในที่สุดแต่มันก็ยังไม่จบได้มีชายสองคนเดินลงมาจากรถเพื่อที่จะมากระทืบพระเอกต่อพระเอกในขณะที่กำลังยืนเหม่อมองอยู่นั้นเด็กสาววัยสิบสามปีก็ได้หยิบมีดขึ้นมาพร้อมกับแทงไปที่ขาของพระเอกทำให้พระเอกนั้นล้มลงใส่กระจกเจ้าพวกแก๊งนี้เห็นว่าพระเอกนั้นล้มลงแล้วมันจึงรีบพาเด็กสาวและเพื่อนของมันและขับรถหนีไปทันทีก่อนที่ตำรวจนั้นจะมาพระเอกก็เช่นกันหลังจากที่เขาล้มลงแล้วก็พยายามหาอะไรปิดแผลของเขาจนได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งจึงรีบเอามาอุดแผลของเขาไว้ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุพระเอกก็ได้หนีออกมาได้ทันแล้วในขณะที่พระเอกกำลังโปะแผลของเขาด้วยหนังสืออยู่นั้นพระเอกก็ได้เห็นคำคำหนึ่งที่เขียนอยู่ในหนังสือที่มันบอกว่าบทลงโทษน่ะมีไว้สำหรับผู้ที่กระทำความผิดเท่านั้นทำให้พระเอกนั้นคิดได้ทันทีที่ผ่านมาน่ะพระเอกไม่ได้ทำความผิดพระเอกไม่ได้ฆ่าลูกและเมียของเขาพระเอกน่ะกำลังลงโทษผิดคนอยู่เรียกได้ว่าการเจอหนังสือเล่มนี้ของพระเอกทำให้ชีวิตของพระเอกนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาลจากนั้นพระเอกก็เริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างจริงจังจนเห็นท่อนหนึ่งที่มันเขียนว่าเรื่องบางเรื่องถ้าคนอื่นทำได้เราเองก็ทำได้เช่นกันทำให้พระเอกนั้นคิดอะไรบางอย่างได้พระเอกได้เริ่มซื้อเครื่องออกกำลังกายเริ่มซื้อกระสอบทรายมาต่อยสมัครเข้าคอร์สอบรมการต่อสู้ต่างๆเขานั้นฝึกฝนตัวเองจากศูนย์จากที่สู้ใครก็ไม่ได้ตอนนี้เขาพยายามฝึกฝนตัวเองอย่างหนักจนร่างกายและจิตใจของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นพระเอกนั้นฝึกไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเขาสามารถชนะอาจารย์ของเขาได้และก็ยังอ่านหนังสือที่เขานั้นได้มาไปพร้อมกับการฝึกฝนทำให้พระเอกได้หลักการคิดใหม่ขึ้นมานั่นก็คือการกระทำนั้นสำคัญกว่าคำพูดพระเอกได้สัญญากับตัวเองว่าจนกว่าจะล้างแค้นให้ทั้งสองคนได้พระเอกจะไม่พูดแม้แต่คำเดียว จากนั้นการล้างแค้นของพระเอกก็ได้เริ่มขึ้น พระเอกได้ไปที่ที่เกิดเหตุที่ลูกสาวและภรรยาของเขานั้นเสียชีวิต และหลังจากที่พระเอกได้หยุดพูดไปหลายวัน ประสาทการได้ยินของเขาก็ได้เริ่มดีขึ้น พระเอกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างบนตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่สูงจึงได้ปีนขึ้นไปดู ซึ่งก็พบว่าในนั้นน่ะมันเป็นห้องนอน พระเอกไม่รอช้ารีบออกค้นของจากนั้นก็ได้รีบถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และเมื่อพระเอกเดินกลับมาที่รถก็ได้มีคนหลายคนดักรอพระเอกอยู่ที่รถพร้อมกับบอกพระเอกว่านี่น่ะคือถิ่นของพวกมัน เพราะฉะนั้นรีบส่งกระเป๋าเงินและกุญแจรถมาซะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ตอนแรกพระเอกก็ทำท่าจะเอากระเป๋าตังค์ให้ แต่แล้วพระเอกก็ได้กำกุญแจรถพร้อมกับจิ้มเข้าไปที่คอของมัน ส่วนคนอื่นๆก็พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายพระเอก แต่ด้วยความที่หูของพระเอกนั้นดีมากๆ ทำให้พระเอกรู้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกมัน หลังจากที่พระเอกกระทืบพวกมันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้โชว์รูปภรรยาและลูกสาวของพระเอกให้กับพวกมันดู เพื่อจะอ่านสีหน้าพวกมันว่าพวกมันเคยเจอพวกเขาไหม สุดท้ายพระเอกก็สรุปได้ว่าพวกมันน่ะไม่รู้จักลูกเมียของพระเอกเลย จนคนหนึ่งมันได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับเอาปืนยิงเข้าไปที่ช่วงท้องของพระเอก พระเอกนั้นพลาดโดนยิง แต่พระเอกก็สามารถจัดการมันลงได้ ตอนนี้สติของพระเอกนั้นค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆ ตาของพระเอกก็เริ่มมัวไปเรื่อยๆเหมือนกัน จนพระเอกได้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งตรงมาหาพระเอก จากนั้นพระเอกก็ได้สลบไป และพระเอกก็ได้ตื่นขึ้นมาภายในห้องนอนของใครบางคน เมื่อพระเอกตื่นมาก็ได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังจะเดินตรงเข้ามาในห้องนี้ พระเอกจึงได้ไปแอบที่ประตู และหญิงสาวคนนี้เธอก็มีชื่อว่าอันมา เธอนั้นเป็นพยาบาลอยู่ที่แผนกห้องฉุกเฉิน และยังเป็นจิตอาสาหาบ้านให้คนเร่ร่อนอีกด้วย เธอได้ทำแผลให้พระเอกจนพระเอกนั้นอาการดีขึ้น แต่พระเอกก็ยังไม่ไว้ใจเธอเพราะพระเอกไม่รู้จักเธอเลย เธอจึงอธิบายสถานการณ์เมื่อวานให้กับพระเอกฟังว่าเธอน่ะขับรถออกมาจากโรงพยาบาลและเจอพระเอกนอนอยู่ข้างถนนหมดสติแถมยังถูกยิง แต่โชคดีที่แผลของพระเอกน่ะมันแค่ถากๆตรงช่วงท้องทำให้พันแผลง่ายหน่อยและไม่เป็นอะไรมาก เธอจึงได้วางน้ำที่เธอนั้นถือมา แต่พอเธอหันมาอีกทีพระเอกก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว พระเอกนั้นไปอยู่ไกลออกมากๆ จากนั้นพระเอกก็ทำท่าพยักหน้าเพื่อบอกเธอว่าพระเอกนั้นไม่เป็นอะไรและจะไปแล้ว และเมื่อพระเอกนั้นออกมาจากบ้านของอันมา ก็ได้มีเจ้าหมาตัวหนึ่งนั่งรอพระเอกอยู่ ซึ่งเจ้าหมาตัวนี้มันก็เป็นหมาของแก๊งที่มากระทืบพระเอกก่อนหน้านี้ พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรเดินผ่านมันไป แต่มันก็เดินตามพระเอกไม่หยุด จนสุดท้ายพระเอกจึงเอามันกลับมาเลี้ยงที่บ้านเลย ในระหว่างที่พระเอกนั้นอยู่ที่บ้าน พระเอกก็ได้ปฏิปต่อหลักฐานที่เขาได้มาทั้งหมด พระเอกเขานั้นพยายามสืบหาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมในครั้งนี้ และพระเอกก็ยังได้สืบรู้อีกว่าห้องในตู้คอนเทนเนอร์นั้นน่ะมันเป็นห้องของคนเร่ร่อน และไม่นานก็ได้มีคนมากดกริ่งหน้าบ้านพระเอก คนนั้นก็คืออันมา พระเอกนั้นลืมกระเป๋าเงินไว้ที่บ้านเธอ เธอจึงมาตามที่อยู่ของใบขับขี่ และอีกอย่างหนึ่งเธอจึงขอดูแผลของพระเอกว่าแผลนั้นเป็นยังไงบ้างพร้อมกับปฐมพยาบาลใหม่ให้กับพระเอก แต่แน่นอนว่าพระเอกนั้นไม่ยอมพูดอะไรกับเธอเลย เธอจึงบอกกับพระเอกไปว่าเธอรู้นะว่าพระเอกน่ะพูดได้ เพราะตอนที่พระเอกนั้นหลับอยู่พระเอกนั้นพูดชื่อคนสองคน พระเอกจึงได้หยิบรูปพวกเขาให้อันมาดู อันมาเมื่อเธอได้เห็นดังนั้น เธอจึงได้แสดงความเสียใจกับพระเอก และพระเอกจึงพาเธอไปดูหลักฐานที่พระเอกนั้นรวบรวมมา อันมาเธอจึงบอกว่าตู้คอนเทนเนอร์นั้นน่ะ เธอขับผ่านทุกวันมันเป็นบ้านของคนเร่ร่อน ซึ่งถ้าพระเอกมีอะไรให้เธอช่วยก็สามารถบอกเธอได้ทันที และเมื่ออันมากลับไปจากบ้านพระเอก พระเอกก็ได้มานั่งลูบหัวหมาของเขา จนพระเอกได้เห็นปลอกคอของเจ้าหมาตัวนี้ มันเป็นสัญลักษณ์ว่าเจ้าหมาตัวนี้น่ะมันเคยฝึกดมกลิ่นมาก่อน พระเอกจึงได้พาเจ้าหมาตัวนี้ไปที่ที่เกิดเหตุอีกครั้ง โดยนำกลิ่นลูกและเมียของพระเอกให้มันดม และมันจึงได้พาพระเอกไปที่ท่อระบายน้ำท่อหนึ่ง ซึ่งในนั้นพระเอกก็ได้เห็นกระเป๋าของภรรยาของพระเอก พระเอกจึงเริ่มออกตามหาคนเร่ร่อนที่อยู่ตู้คอนเทนเนอร์นั้นทันที เพราะถ้าในคืนที่เกิดเหตุน่ะเจ้าคนเร่ร่อนนี้มันอยู่ด้วย มันคือพยานปากเอก หรือไม่แน่เจ้าคนนี้ก็อาจจะเป็นฆาตกรด้วยซ้ำ พระเอกได้ดักรอเจ้าคนเร่ร่อนนี้จนมืด จนสุดท้ายก็ได้มีใครคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาคนนี้ได้เดินมาพร้อมกับไอไปด้วย และเขาก็ได้ปีนขึ้นไปบนตู้คอนเทนเนอร์ พระเอกเห็นดังนั้นจึงได้วิ่งตามเขาไปทันที แต่ชายคนนี้ก็ได้กระโดดออกจากตู้คอนเทนเนอร์และหนีพระเอกไปได้ ทำให้พระเอกพลาดการจับชายคนนี้ไปในที่สุด และพระเอกจึงได้ตรงไปที่บ้านของอันมาเพื่อสอบถามข้อมูลว่ารู้จักชายคนนี้หรือเปล่า แต่พระเอกก็ไม่เจอเธออยู่ที่บ้าน พระเอกจึงนึกขึ้นได้ว่าเธอคงอยู่ที่โรงพยาบาลและจะไปหาเธอ ตัดภาพมาที่อันมา เธอนั้นดูแลเด็กคนหนึ่งอยู่ จากนั้นเธอก็ได้เดินออกมาจากห้องคนไข้ และก็ได้มีชายกลุ่มหนึ่งดักรอเธออยู่ พวกมันได้ถามเธอไปว่ามีของให้พวกมันไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าบอกแล้วไงว่าฉันนั้นเลิกแล้ว ชายคนนี้จึงจับไปที่หน้าของอันมาพร้อมกับบอกว่าไม่มีใครเลิกได้ทั้งนั้นจนกว่ามันจะสั่ง จากนั้นมันก็ได้เดินจากไปพร้อมกับทิ้งท้ายไว้ว่าไว้เจอกันใหม่ และหลังจากที่ชายกลุ่มนี้เดินไปได้ไม่นานพระเอกก็ได้โผล่มาหาเธอ พระเอกได้พาเธอมาที่ตู้คอนเทนเนอร์ตู้นี้ และเธอจึงได้บอกว่าคนที่อยู่ที่นี่เป็นชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชิปเนอร์ เธอนั้นไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่คนในค่ายเรียกชายคนนี้ว่าชิปเนอร์ เพราะเขาน่ะมีท่าทีที่น่ากลัว และทัศนคติของเขาก็ค่อนข้างจะแย่ และเธอรู้มาว่าเขานั้นทำงานอยู่ที่ร้านอาหารท้องถิ่นแห่งหนึ่ง และข้อมูลทั้งหมดที่เธอรู้ก็รู้มาแค่นี้จริงๆ และพระเอกจึงได้มาส่งอันมาที่บ้าน หลังจากที่ส่งอันมาเสร็จแล้วพระเอกก็ได้ขับรถออกไป แต่พระเอกก็เหมือนสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ส่วนอันมาหลังจากที่เธอลงมาจากรถพระเอกเธอก็กำลังจะเข้าบ้าน แต่เจ้าพวกคนที่ไปหาเธอที่โรงพยาบาลมันก็ได้มาดักรอเธออยู่ที่บ้าน มันนั้นพยายามจะขู่เพื่อให้อันมาน่ะเอายามาให้พวกมัน ตอนนี้อันมานั้นเกือบจะแย่แต่โชคดีที่พระเอกนั้นเข้ามาช่วยได้ทัน พระเอกได้ไปแย่งปืนมาจากพวกมันทำให้พวกมันนั้นยอมที่จะถอยไปก่อน อันมาจึงได้บอกความจริงกับพระเอกไปว่าพวกมันน่ะบุกเข้ามาในห้องฉุกเฉินเมื่อหลายเดือนก่อน บังคับให้เธอขโมยยาของโรงพยาบาลออกไปให้พวกมัน แต่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอจะเลิกแล้วพวกมันเลยจะมาเก็บเธอ ทำให้พระเอกพาอันมากลับมาที่บ้านเพื่อความปลอดภัยของเธอก่อน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันเข้านอนจนเช้าวันรุ่งขึ้น อันมาก็ได้บอกว่าเขามีอาการไอแรงมากๆ และอยู่ไหนก็รู้ว่าเป็นเขา จนสุดท้ายหนังก็ได้ตัดภาพมาต่อจากตอนต้นเรื่องที่พระเอกนั้นเข้าไปกระทืบคนในครัว พระเอกกำลังรัดคอชายคนนี้อยู่ จากนั้นพระเอกก็ได้ปล่อยเขา พร้อมกับเปิดรูปภรรยาและลูกของพระเอกให้มันดู พระเอกจ้องตามันและรู้ได้ทันทีว่าเจ้านี่น่ะจำลูกเมียของเขาได้ แต่ในสายตาของชายคนนี้ไม่มีความอำมหิตแปลว่ามันไม่ได้เป็นคนฆ่าชายคนนี้จึงได้บอกกับพระเอกว่าเขานั้นอยู่และเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในคืนนั้นซึ่งคนร้ายมันก็คือตำรวจเขาได้เล่าว่าคืนนั้นเขาก็นั่งอยู่ในห้องของเขานั่นแหละแต่แล้วก็ได้มีเสียงรถตำรวจขับมาใกล้ๆที่อยู่ของเขาเขาจึงเปิดหน้าต่างดูจนได้เห็นรถของภรรยาของพระเอกขับมาและก็ได้จอดตำรวจนั้นก็ได้ลงมาลากพวกเขาออกไปตำรวจได้จับตัวทั้งสองคนเข้าไปภายในโกดังใกล้ๆจากนั้นก็ฆ่าพวกเธอและเอาพวกเธอมาหย่อนไว้ภายในท่อเขาไม่กล้าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะชีวิตของเขาน่ะมันวุ่นวายเกินไปและเขาก็ไม่ค่อยจะมีกินเขาไม่อยากจะเข้าไปขัดแข้งขัดขาตำรวจทำให้ชีวิตของเขานั้นแย่ลงไปกว่านี้ส่วนเงินและกระเป๋าเงินของภรรยาของพระเอกน่ะมันอยู่ภายในรถเขาได้ไปเปิดรถและเอาเงินมาทั้งหมดจากนั้นก็เอาเงินไปใช้หมดแล้วเพราะเขานั้นร้อนเงินเขาจึงกล่าวขอโทษพระเอกจากใจส่วนนอกร้านก็วุ่นวายกันใหญ่พอพระเอกบุกเข้าไปในครัวและไปกระทืบคนในนั้นพระเอกเห็นว่านี่น่ะมันวุ่นวายเกินไปแล้วจึงรีบออกไปจากหลังร้านทันทีตอนนี้พระเอกได้มานั่งอยู่ที่สถานีตำรวจและพระเอกก็ได้อาศัยจังหวะที่ทุกคนนั้นกำลังวุ่นวายกับผู้ต้องหาที่จับเข้ามาใหม่พระเอกได้เข้าไปที่ในห้องของคุณนักสืบค้นดูข้อมูลของคอมของคุณนักสืบและหาว่าในคืนนั้นและบริเวณนั้นตำรวจคนไหนได้รับหน้าที่ในการลาดตระเวนจนพระเอกเจอหน้าที่คุ้นเคยนั่นก็คือแฮงค์พระเอกนั้นอึ้งและพูดไม่ออกเอามากๆพระเอกจึงได้รีบออกไปจากสถานีตำรวจแห่งนี้และกลับไปที่บ้านติดรูปของแฮงค์ไว้ในแผนของเขาด้วยและครั้งนี้การแก้แค้นที่แท้จริงก็ได้มาถึงพร้อมกับคำเตือนใจพระเอกที่ว่าสุดยอดการแก้แค้นคือห้ามเป็นเหมือนศัตรูและพระเอกก็เริ่มสะกดรอยตามแฮงค์ไปทันทีทุกวันทุกหนทุกแห่งจนวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วพระเอกนั้นติดตามแฮงค์มาทุกวันเหมือนกับเงาตามตัวจนถึงขนาดว่าเปลี่ยนรถใหม่ทุกวันเพื่อไม่ให้โดนสงสัยพยายามหาคำตอบว่าถ้าแฮงค์หนักฆ่าภรรยาและลูกของเขาจริงๆทำไปทำไมและทำไปเพื่ออะไรอะไรคือแรงจูงใจกันแน่พระเอกนั้นสะกดรอยตามจนรู้ว่าแฮงค์น่ะชอบเก็บกุญแจบ้านไว้ที่กระถางต้นไม้หน้าบ้านและเมื่อแฮงค์ออกไปทำงานพระเอกก็ได้ลอบเข้ามาภายในบ้านแฮงค์ทันทีเพื่อสืบหาข้อมูลต่อไปพระเอกได้ค้นไปเรื่อยๆจนได้ไปเจอเสื้อตำรวจในตู้เสื้อผ้าของแฮงค์และที่ตราตำรวจน่ะมันมีด้ายสีทองซึ่งตรงกับที่เกิดเหตุและในตู้เสื้อผ้ามันก็ได้มีช่องลับอยู่ช่องหนึ่งซึ่งพระเอกเปิดออกมามันมีกระเป๋าใบหนึ่งและภายในกระเป๋าใบนั้นก็เจอสิ่งที่พระเอกไม่คาดคิดมันคือประวัติและหนังสือต่างๆที่เขียนเกี่ยวกับพระเอกทั้งนั้นพระเอกนั้นเคยเป็นทนายที่ใช้ข้อกฎหมายช่วยอาชญากรมากมายจากผู้ที่กระทำความผิดพระเอกก็พูดให้มันถูกจนหลุดข้อกฎหมายมาหลายคนและหนึ่งในคดีนั้นก็คือมีชายคนหนึ่งฆ่าเด็กวัยสิบสองขวบพระเอกได้ใช้ข้อกฎหมายพูดแก้ต่างให้เจ้าชายคนนี้มันได้หลุดจากผู้ต้องสงสัยทั้งที่มันนั้นเป็นคนทำซึ่งเด็กสาวคนนี้อายุสิบสองขวบนั่นก็คือลูกสาวของแฮงค์พระเอกเห็นดังนั้นจึงรู้แรงจูงใจทันทีว่าทำไมแฮงค์ถึงเล่นงานลูกและเมียของพระเอกเพราะเขานั้นแค้นที่คนที่ฆ่าลูกสาวของเขาน่ะมันยังลอยนวลไปได้เพราะฝีมือของพระเอกนั่นเองตัดภาพกลับมาที่แฮงค์ตอนนี้เขาได้ขับรถกลับมาถึงบ้านพร้อมกับเจอจดหมายที่พระเอกนั้นสอดไว้ที่หน้ารถของเขานัดแฮงค์นั้นให้ไปเจอที่โกดังร้างซึ่งแน่นอนว่าแฮงค์นั้นก็ยอมไปแต่โดยดีและตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังเผชิญหน้ากัน มาในจังหวะนี้แฮงค์นั้นเปิดก่อนเลย ชักปืนขึ้นมาพร้อมกับยิงใส่พระเอก แต่พระเอกก็หลบกระสุนได้ ในขณะที่พระเอกนั้นกำลังแอบอยู่ แฟรงก์ก็พยายามจะหาตัวพระเอกพร้อมกับพูดให้พระเอกฟัง ว่าลูกเมียของพระเอกน่ะตายที่นี่ เมียของพระเอกน่ะสู้ไม่ถอยเลย แต่ลูกของพระเอกน่ะได้แต่กรีดร้องร้องหาพ่อให้มาช่วย พระเอกได้ยินดังนั้นจึงได้โยนแท่งเหล็กล่อแฮงค์ออกไปอีกทางหนึ่งพร้อมกับกลิ้งเข้าไปแย่งปืนให้หลุดจากมือของแฮงค์จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าต่อสู้กัน โดยความที่แฮงค์เขานั้นเป็นนักสู้อยู่แล้ว เขานั้นมีฝีมือที่เก่งกาจเอามากๆ ส่วนพระเอกต่อให้เขานั้นจะฝึกต่อสู้มายังไง แต่ประสบการณ์ของพระเอกนั้นก็ยังไม่พออยู่ดี พระเอกนั้นได้พลาดถูกแฮงค์ทุ่มลงพื้นอย่างจัง จากนั้นแฮงค์ก็ได้หยิบแท่งเหล็กขึ้นมาแทงเข้าไปที่หลังของพระเอกเต็มๆ และแฮงค์ก็ได้ลงมือทำการล็อกคอพระเอก ตอนนี้พระเอกนั้นกำลังจะแย่ แต่ก็ดีที่พระเอกนั้นฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง พระเอกได้สะบัดแฮงค์หลุดออกไปได้ ในขณะที่แฮงค์นั้นกำลังล้มลง พระเอกก็ได้ดึงเหล็กที่เสียบอยู่ในตัวเขามาแทงที่แฮงค์ต่อทำให้แฮงค์ไม่มีแรงที่จะต่อสู้กับพระเอก และในตอนนี้พระเอกก็สามารถฆ่าแฮงค์ได้เลยทันทีถ้าเขาต้องการ แต่ถ้าพระเอกลงมือตอนนี้ พระเอกก็ไม่ต่างจากแฮงค์เลยทำให้พระเอกนึกถึงคำสอนในหนังสือที่เขานั้นได้อ่านมา สุดยอดการแก้แค้น คือการที่เราไม่ได้เป็นเหมือนศัตรู พระเอกจึงตัดสินใจปล่อยแท่งเหล็กนั้นลงพื้นและก็ซัดแฮงค์ให้สลบไปแทน และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่หน้าศาลคำตัดสินของศาลนั้นออกมาแล้ว คนผิดนั่นก็คือแฮงค์จริงๆ ส่วนพระเอกก็ได้นั่งดูคำตัดสินผ่านหน้าทีวี และท้ายที่สุดความยุติธรรมก็ได้มาถึงพระเอกสักที ตอนนี้พระเอกนั้นอยู่กับอันมา พระเอกนั้นรู้ตัวดีว่าพระเอกต่อให้ทำยังไง เขาก็ไม่สามารถย้อนกลับไปหาลูกเมียของเขาได้อีก เขาจึงตรงไปที่หลุมศพของทั้งสองคน พร้อมกับบอกว่ารักมากนะ จากนั้นก็ได้วางดอกไม้เพื่ออาลัยแก่พวกเธอ และหนังก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแก้แค้นของทนายคนหนึ่งทุกคนมีความเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็คิดว่าสนุกมากๆเลย และเช่นเคย หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ได้ไปที่ ห้าจุดเจ็ด คะแนน ส่วนเว็บ Rotten Tomato ได้ไปที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ